สวัสดีครับพี่น้องบ้านน้องบัวเกษตรพ่อกระเทือนมาแล้วครับพี่น้องเพิ่งต้นมะฮุ่งเตี้ยออกหน่วยด้วยพี่น้องเปีย เพิ่งครับ โอ้คือดกแต่
อืม
ทำแซ่บบ่เนาะต้นนี้
เอาไปตำลองมึงจากมือหนึ่ง
เดี๋ยวมาเก็บไปตำลองมึงครับ เช้ามื้อนี้เฮามีออเดอร์ผักมาคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องเก็บบักทั่วกันครับบักทั่วก็ยังมีอยู่นะครับยัง มีให้เก็บอยู่เรื่อยๆ
โอ้ ถั่วเรา ดกเหมือนเดิมไหม
ถั่วฝักยาว ออเดอร์มากเก็บส่งเพิ่นครับ
วันนี้มีออเดอร์บักพริกบักถั่วค่ะพี่น้องค่ะ เช้านี้กับบรรยากาศครึ้มๆฝนจะตกนะคะ
เมื่อคืนนี้ฝนตกจักตกตอนใดผมบ่นอนบ่เมีย ไม่อยากจะปล่อยมันหน่วยใหญ่แต่บ่ได้
จากแล้วบ่ได้เก็บสองมื้อเนี่ยล่ะ เว้นมื้อสองมื้อค่ะ บักถั่ว ว่าซั่นมันสิหน่วยใหญ่อุปุ <laughs>
เริ่มจะ
เริ่มจะวาย
หน่วยบางแล้วครับ เริ่มจะไหวแล้ว
เดี๋ยวพอปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง แม่แล้วเนาะ
ออกไปเก็บอยู่หน้าของพ่อนำอีก มีหน่วยบ่บุครับ โอ้หมองข้างในก็ช่วงหลายหน่วย
อู้หน่วยใหญ่แท้น่ะ หน่วยหน่วยจั่งซี้ผู้เฒ่าเพิ่นมักเดะมัน มันยำง่ายว่าซั้น <laughs>
มันบูบไปจน
อือ นี่หน่วยหนึ่งอ้าย เอาโลด บูบเร็วโพด สองมื้อเก็บมันเดะ
ปลูกไว้เล่นๆบ้านสิบ่ได้กินครับสรุปได้ขายอยู่ ใน เพราะในทั่วไว้แล้วมันเหลือเลยเอามาลงปลูก
หาหม้องปลูก <chuckles>
เนี่ย ได้เยอะ
อืม
หลายหน่วยครับ
ได้อยู่ วางก่อนบ่
ฮะ
วางก่อนบ่
บ่หลายหรอก
ติ
ได้เยอะ
ติดตามชีวิตบ่าวหนองบัวเกษตรพอกะเทินค่ะ มื้อนี้ก็สิมาในรูปแบบผู้บ่าวขายถั่วเนาะค่ะ ผู้บ่าวขายถั่ว เพิ่นก็สิไปหาขายถั่ว ถั่วบ่คะผู้สาวกำละสิบบาท สิบบาท <laughs>
มันก็ออกดอกดีอยู่แล้วล่ะมันก็สิได้เก็บกินอีกโดนอยู่มันน้อยๆ
อู้ อุ้มหนึ่งพอดีเลยว่ะ อ้ายสิเคยเราปลูกยาวไปฮอดพู้นบ่
ก็เลยเหลือไว้ติ
เออ
ให้มันเบิดเด้ต้นเบิด
นี่ล่ะค่ะ
เดี๋ยวออกไปเก็บอยู่นาอีกครับพี่น้อง ต้องมีอีกของพ่อ
ไป ไปกันเลย Let's go baby นะเราจ้า บรรยากาศในการเดินทางไป ไปนาเนาะค่ะพี่น้องโอ้ย
อันนี้ปลูกปลูกบักแตง
เจ้าสีเขียวกัน
แตงถั่ว
โอ้ยว่าไง
ว่าเขาเจ้างาม
<laughs> บรรยากาศทั่วเขาเจ้าอะ <laughs> ท้องไร่ท้องนากำลังสีเขียว บรรยากาศกำลังดีค่ะช่วงนี้ ฮอดนาแล้วจ้า อ๋อ
ทุ่งนาและป่าถั่วของผม
เบ้อ
บ่ดกปานใดครับ พ่อว่าให้อยู่พ่อใหญ่ศักดิ์ว่ามึงเฮ็ดผิดสูตรแล้วมึงไปตัดใบมันออกว่าซั่นผมมาตัดใบ ตัดใบขึ้นแต่ก่อนใบมันหกลงมาตัดขึ้น
หน่วย อันนี้หน่วยบ่มีซ้ำ
ก็เลยว่าให้มึงไปเฮ็ดผิดสูตรแล้วว่าซั่นว่ากูบ่เคยตัดจักเที่ย
อือ
พรบ่ดกกันละว่าซั่นว่า แม่นบ่พี่น้องครับ
เกษตรเก่ากับเกษตรใหม่ <laughs>
เพิ่นว่าให้อยู่มื้อวานนี่
เป็นนำตัดใบว่าซั้น
แม่นบ่
จ้ะ
ผมก็เฮ็ดจั่งซี้อยู่สวนผมก็เฮ็ดจั่งซี้เด้อล่ะ
<laughs>
ตัดใบออกมันก็เก็บง่าย
เออ เก็บง่าย แล้วมันก็มีลูก แต่ว่ามันก็บ่ มันผิดสูตรติ
คือจั่งบักพริกบักเขือนี่แหมในความเข้าใจเพิ่นว่าคันเราตัดใบแล้วมันสิดก
อันนี้เป็นยังไง
ก็เข้าใจคือกัน
อืม
ผมเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกพี่น้องผู้ใดมีความรู้แนะนำมานะครับ การตัดใบถั่วถูกต้องบ่แต่ว่ามันก็บ่ดกคือเพิ่นว่าล่ะ ทุกปีมันดกกว่านี้เดะ มันเราเฮ็ดผิดสูตรเพิ่นอีหลี ทุกปีกูบ่ได้มาตัดของเพิ่น
สูตรไผสูตรมันติ <laughs> สูตรคือจั่งสูตร อั่น ของ อั่น วิชาล่ะ <laughs> สูตรไผสูตรมัน
แต่ว่าก็หน่วยงามกว่าของเราอยู่บ้านอยู่
เออ
มันผิดดินครับ
ดิน
ต่างดิน
ดินดี แต่ว่าใบของเพิ่นก็เขียวดีอยู่นะเนาะ
หมดแล้วยังเล็มได้หน่อยแท้ <laughs> แต่ก่อนเก็บอยู่บ้านกับอยู่นาได้ขายอยู่สิบโลครับ เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่บุ
สามโล สี่โล อย่างเก่งอะ
โอ้ เล่นอีกจังหน่อย เราจงไว้มันส่งบ่ตึง ยางกลับมาตึงได้บ่นี่จะบอกอยู่
ตลกละ <laughs>
ไอ้ดีละ เนี่ย เอาย่างไปเมื่อกี้มันบ่ตึงเลย
แม่นหรือ
ย่างเข้าไปอีกรอบนึงเก็บเอาอีกคือเอา
อ๋อ สร้างว่าได้นี่
เนี่ยโอเค ย่างไปย่างมานี่ต้องมาปิดเอานี่
อืม ฉันก็เฝ้าอยู่นี่หมดมื้อ <chuckles>
นี่มาถ่ายไก่เลยไหมนะ
เฮ้ย
พี่น้องที่เห็นลุมสิว
โอ้ย หลุมอุกกาบาต <laughs> หยอกหยอก
โอ้ยเป็นหวัดพี่น้องอากาศจักจังได้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เอ้า แม่นอีหลีตัวนี้
แบบ
ย่างมาตึงอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย
แล้วก็
เว้าไปสลัดเนาะพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกกันไป เนี่ยค่ะ ตึงอีหลีค่ะ ตึงอีหลี อ่า แตงเขาเป็นจั่งใด พาพี่น้องชมสวนแตงเลย สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ เขาแม่นหยังอีก อ้าวสิร้องก็บ่ได้ร้องเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าเมียเพิ่นร้องเพลงม่วนโพดอะนะ <laughs> เนี่ยหนูสิบ่หัวแล้วเด้ มันก็เฮ็ดให้หัว
ทำไมเด้อ
บ่ บ่เอา ย้านมันบ่ถูกคีย์ <laughs> อ่ะลองร้องม่วนม่วนให้พี่น้องฟังจักบาดแหน่
ลองอะไรเนี่ย
ติ
อันนี้มันแตงเท้าตายแล้วนี่
ติ แม่นค่ะ มันเหลืองแล้ว มันเป็นคือเหลืองคืออ้าย
แตงเท้าตายแล้วนี่
ทำไมมันเหลืองล่ะคะ
เก็บไปข้าวเดียวบอกแตงมันบ่เพิ่มตัวหรอก
เออ
เก็บข้าวเดียวมันก็เบิดหน่วยแล้ว
อืม มันเหลืองแล้วค่ะ ใบมัน เก็บบักพริกจ้าพี่น้อง บัดทีนี้ เก็บบักพริกแล้วค่อยกินข้าวเนาะ เฮ็ดหยังอยู่น้อ คุมุงคุมุงอยู่แท้น้อ
หาเงินตัวงูจัก
โอ้ย หายากเด้ ผีอยู่แท้เนาะ
มีแต่เงิน
หายากหาเย็นอีหลี ผีหาเงินค่ะพี่น้อง <laughs>
พริกกระแดงบ่ทันพี่น้อง
หือ ทัน เด้
มีหลายก็สิได้ขายหลายอยู่ครับพริก
แม่น หน่วยงามเนาะ
เก็บบ่ทันอันแดงบ่ทันครับ ทยอยปลูกไว้ใหม่อีกนะครับพี่น้องลงมะเขือกับบักพริก
เขียน้อย
ตามร่องมักซิดา
<chuckles>
น้อยหน่อยแต่ว่าดก
เนาะ หน่วยมันงามดีดี
โอ้ย
ขี้มูกติ เก็บบักพริกก็ให้ อา
ซึ่ง พริกดกหลายจนให้
ซึ้ง ซึ้งในพริกค่ะ อืม หน่วยมันเป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บไปกินต้นล่อยังล่ะ
เฮ้ย เนี่ยพี่น้องหน่วยเป็นตาหวานดีดีหวานเด้ค่ะ เดี๋ยวให้บ่าวหนองบัวซิมให้เบิ่งเนาะ เอ้า ซิมให้พี่น้องเบิ่งแหน่อ้าย <laughs> นั่นน่ะ
อืมหวานหวานหวาน
หวานหวานเฮ้ย คักแน่เนาะ เว้าหยอกกันไปค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ดคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> พู้นน่ะ พี่น้องหน่วยพริกนี่ค่ะ หน่วยงามงาม พริกพันธุ์นี้หน่วยงามดกดี
เก็บเบิดเพื่อเอาจากโล
อั่น เก็บเบิดโลด ได้จักโลก็เอา เก็บเบิดนี่เราสิได้บ่สองโลบ่ คิดว่าเล็มเก็บบักเขือนำจักสี่ซาห้าสิบแหน่
ได้สองโลก็ได้ร้อยหนึ่งครับพริก
เขือเปราะน้อย โลละห้าสิบบาทจ้า
ทั่วกับทั่วผมมาประมาณจักสามโลแล้วมั้งครับ
อืม
หายใจไม่สะดวกเลย
หายใจไม่สะดวกว่ะ
เราสายสามโมงเช้าเก้านาฬิกากับพวกผ้ากินเขาพี่น้องเมียก็ได้
<laughs> กินสวยซุมื้อค่ะพี่น้องมื้อนี้
เก็บของมาแล้วก็บอกให้กินข้าวกินน้ำอืม
ฮึ โอ้ เครียดให้เมียแล้วบัดนี้ กินบักเขือแล้ว
กลับบ้านดีเลย อืมก็
เครียด
อืม
เฮ้ย
อ่อนๆเนาะ
อืม
อืม
<laughs> เอาลาบงัวบ่ คือสิเข้ากันดีแท้
ไปเบ้ย
อืม หน่วยดีบ่ นั่น อ่อน เขียวอ่อนหวานดีดีจ้ะค่ะ สุดอยู่ไหนก็หวานหวาน
ไม่เอา
ใส่ๆๆ
อืมมันกินนอกนอกที่ด่าเลย
เออ นี่ล่ะ ป๊าดเป็นตาแซ่บหวานเด้ สีดาค่ะ พันธุ์หยังนี่ ปาปิยองติ
แดงปียองครับ
อุ๊ย สองหน่วยนี่ใหญ่อยู่ บ่ได้ห่อ
แซ่บเหมือนกันพี่น้องอืม
หวานบ่ ในบ่ค่อยมีเดะพันธุ์นี้ เม็ดมันน้อยน้อยค่ะ แต่ว่าเนื้อมันแซ่บแซ่บเดะ แซ่บดีค่ะ สีชมพูเหมือนเดิมค่ะ พันธุ์นี้แซ่บอยู่นะ
กรอบดี
อืม หวาน
หวานหวานเปรี้ยว
หวาน หวานอมเปรี้ยวเลยล่ะ
กินหน่วยดีกว่าหงเป่าสือ
อืม
ครับ อืม
อืม
บาง
กินอิ่มแทนข้าวเลยล่ะ
ไม่แห้งเก็บพริกกันมา
อืม เพิ่มหวานแล้วเดะ เพิ่มหวานแล้วเลาก็สิมีแรงแหน่จักหน่อย
อืม
อืม
มันหิวอีบ่
หิวแหล้วเนาะ บ่แม่นมันเก้าโมงแล้วบ่
อืม
เก็บพริกแล้วค่อยกินข้าวค่ะ
ที่แรกว่าสิแสดงก็คือมันนี่ช่องหิวอีหลีกับพี่น้อง
<laughs> มันบ่แม่นแล้ว มันก็หิวอีหลีแหล้วเนาะพี่น้อง
อืม
เฮ้ย ต้นอันนี้เรากำลังแตก บักสีดา
ครับ ข้าวโพดเลยอยู่สามแถวน้อยๆลืมส่งให้พี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นสั่งมาแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมมื้อนี้จนสามสิบเอ็ดเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นหัวตะท่วงมากว่าเอาพี่โอนไปแล้วทำไมยังไม่ได้มานั่น
อา
รายชื่อตกหล่นลืมส่งให้เพิ่นข้าวโพดดียังเหลืออยู่เลยส่งไปให้เพิ่นใหม่ครับ ผิดพลาดทางเทคนิคอันนี้ข้าวโพดหวาน มีอยู่บ่หลายหรอกครับ ผมสิส่งให้เพิ่นกล่องหนึ่ง
มีอยู่ สามแถวนี่ล่ะค่ะ นะคะ
ตกใจเบิด
อา
ดีแต่มีตัว
เพิ่นทักเพิ่นท้วง
มีของมันจังตัว
อืม มันลืมขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อค่ะ มีหยังก็ทักมาได้ค่ะ บางทีพ่อค้าแม่ค้าก็ลืมค่ะ <laughs> อ้อ เอาไป เอ้
อ๋อ
ย พอได้แล้วไป เก็บพริกต่อบัดนี้
แล้วพี่น้องชีวิตก็ได้ มอมอแม่แม่อย่างนี้นะครับ ใส่ชีวิตบ่เร่งรีบแต่ว่าก็รีบคือเก่า
คือเก่าล่ะค่ะ
เหมือน slow life แต่ว่าแฮ่งบ่ slow life พี่น้องหมดแล้วเบิ่งผลงานกัน ได้อยู่วังโลหนึ่งครับ
อืม
จะได้อยู่วังโลหนึ่งวันนี้ก็ได้ถั่วกับพริกครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอให้มีความสุขในการรับชมโชคดีสวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องฝาก
เป็นอีกสองมือกันนะจะได้เก็บอีกครับเรื่อยๆ เอาสักกำไหมครับ
เอาไปตำค่ะ พี่น้องค่ะ คิดฮอดพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สิได้ไปรดน้ำต้นไม้อีก
บ่าวหนองบัวสิได้ไปรดน้ำอีกอยู่ค่ะพี่น้องโอ้ยผักอีตู่ด้วยล่ะค่ะ ผักอีตู่เหลืองแล้วสิได้โละใหม่อยู่ เด้ ผักกันที่ปลูกไว้ว่าสิได้กินบ่ได้กินได้กินอยู่ค่ะพี่น้องสิได้เก็บขายแล้วค่ะ พอเก็บขายแล้ว นี่ค่ะ พอเก็บขายแล้ว
เอาจริงต้นซ้ำนี่ปลูกมันก็บ่ใหญ่ธรรมดามันใหญ่กว่านี้บ่
แม่นจ้า บ่จ้าส่ำนี้ล่ะค่ะ ปกติต้นมันสิเป็นพุ่มเด้ค่ะ หอมก็กำลังสวยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ค่ะ เพราะว่าปลูกไปแล้วสองหนานเก็บขายเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใบกะเพราเก็บได้เก็บขายสองรอบแล้วค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ โอ้ย อันนี้ก็บ่งามแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ปลูกขายเล็กๆน้อยๆตามประสาคนอยู่ในสวนค่ะพี่น้องซ่าบ่ได้ดอกค่ะ ว่างๆก็ ขุดๆเคลียร์ๆตามหมู่นี้ล่ะค่ะ หาปลูกแนวของแนว กินค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ